มาแล้วนะครับสำหรับ Golden Spatula KO Coliseum Set 15 นี้นะครับ ในวันนี้ผมจะมี 6 comp ที่เป็น meta ใน TFT ที่ผมไปลองเล่นมาเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันใน Day 1 วันนี้เลยนะครับ ก็จะมี comp อะไรบ้าง ฝากกดไลค์กด Subscribe กันก่อนก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม เปิดกันมาที่ comp แรกนะครับ ก็จะเป็น comp ของ 6 Sorcerer Karma Carry นั่นเองนะครับ โดยที่ comp นี้เราจะเล่นทำการ fast 8นะครับ ขึ้นเวล 8 มาให้ได้ไวที่สุดมา roll หาคาม่า2ดาว จาวาน 2 ดาวให้ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นเวล 9 ไปหาเกวน2 ดาวต่อนั่นเองนะ โดยที่บอร์ดนี้เราสามารถเล่นตัวของลูเซียนต้นเกมมาเลยได้นะครับ ก็ถ้าเกิดลูเซียน 2 ดาวมีของเวทเยอะสามารถมา comp นี้ได้เลยนะ โดยที่เราจะทำของให้ลูเซียนถือไว้ก่อนในช่วงต้นเกมก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาย้ายให้ตัวคาม่าในช่วงเวล 8 นั่นเองนะ แล้วเราก็หาจาวาน 2 ดาวให้ได้ ต้นเกมเราก็สามารถใส่เป็น a t o c ในการช่วยแท้งมาก่อนได้นะครับ โดยที่เราจะเปิด Mighty Mech ต้นเกมให้ได้ มันจะทำให้เรามี unit เพิ่มขึ้นในช่วงต้นเกม แล้วเราจะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากๆเลยนะครับ ต้นเกมก็ใช้เป็น a t o c ในการช่วยแบกมาได้นะครับเนี่ยแทนจาวานก่อนนะแล้วพอขึ้นเวล 8 มาปั๊บเราก็จะมาเปลี่ยนให้จาวานเป็นตัวแท้งให้นั่นเองนะ แล้วก็รีบขึ้น 9 ให้ได้ไปหาเกวน2ดาวมาช่วยแบกทำของรอเกวน2ดาวมา แล้วก็เปลี่ยนให้เกวนตอนเวล 9 นั่นเองนะครับ ของเกวนไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับของเวทนะ โดยที่ควรจะมีจริงๆก็คือ Edge of Night นี่แหละครับ เพราะว่าเกวนมันเป็นตัวแถวหน้าไง มันมีโอกาสที่จะโดน skill ตายได้นะ Edge of Night ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ แล้วถ้าเกิดเรายังไม่เจอเกวนเราสามารถใช้เป็นตัวของเคนเนนในการเล่นมาก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเคนเนนมันเป็น Sorcerer นั่นเองนะครับ เราก็จะเปิดเป็น6 Sorcerer ได้ในช่วงเวล 8 นะ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นเกวนตอนที่เราเจอเกวนนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวเคนเนนออกไป ประมาณนี้นะบอร์ดของ6 Sorcerer นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งบอร์ดที่ผมบอกเลยว่าโคตรจะเป็น meta ใน TFT เลย แล้วคิดว่าใน Golden ก็น่าจะเป็น meta เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวของคาม่า skill มันโคตรแรงเลยนะ และไอ้ส่วนของ power up ที่ผมจะแนะนำก็คาม่าใส่เป็นอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับพลังเวทอะใส่เป็น power up mage ก็ได้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะ power up ให้ก่อนนั่นก็คือไอ้ตัวของจาวานนั่นเอง แล้วถ้าเกิดได้เกวน2ดาวเมื่อไหร่ก็ค่อยย้าย power up จากจาวานมาใส่ให้เกวนแทนก็ได้นะครับ บอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ6 Sorcerer ก็เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่านะครับ comp ถัดมาก็จะเป็น comp คล้ายๆกับ comp เมื่อกี้เลย แต่ว่าจะเป็น 5 Prodigy แทนนะครับ แล้วก็ 5 Battle Academia นั่นเอง สไตล์การเล่นก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือ comp fast 8 เล่นยังไงก็ได้มาเวล 8 แล้วก็หาตัวยูมิ 2 ดาวมาช่วยแบกเลโอนา2ดาวมาช่วยแบก แล้วก็ถ้าเกิดเรา roll เป็นตัวของไอ้มาซาฮา3ดาวได้มันก็จะเก่งมากๆนะครับ เพราะว่ามาซาฮาเป็นตัวหนึ่งที่มี damage ค่อนข้างเยอะเลย damage over time มันค่อนข้างแรงนะ ถ้าเกิดมัน3ดาวได้มันก็จะเก่งมากๆ แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องทำมัน3ดาวก็ได้นะครับ เก็บเงินขึ้นเวล9มาเปิดเป็น5 Prodigy ให้ได้จะเก่งมากกว่านั่นเองนะโดยที่ต้นเกมเราสามารถให้ตัวอะไรถือของมาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอสเรียลซินด้าอะไรพวกนี้ถือของมาก็ได้ แล้วก็ตัวแท้งช่วงต้นเกมเราก็สามารถให้กาเลนถือของมาก่อนได้เหมือนกันนะครับ เปิดเป็น Battle Academia 3 3 Prodigy 2 Prodigy อะไรประมาณนั้นนะเนาะสายการเล่นก็คล้ายๆกับบอร์ดที่แล้วเลยเก็บเงินขึ้นเวลมาให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะไอ้พวก augment ก็หยิบมาเป็นพวก econ อะไรพวกนั้นก็ดีนะครับ augment เพิ่มเวลอะไรเงี้ยเพราะว่าบอร์ดนี้มันจะใช้เงินค่อนข้างเยอะนั่นเองนะเราจะต้องขึ้นเวล8ให้ได้เร็วที่สุดนั่นเอง แล้วก็ไอตัวของ power up ที่จะแนะนำก็ใส่ให้ตัวของยูมิไปก่อนนะ ใส่ให้เป็นอะไรก็ได้ครับเกี่ยวกับพลังเวทอ่ะเอออะไรก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหรอกแต่ถ้าเกิดได้เป็นไอตัวของที่มันยิง projectile เพิ่มขึ้น 35%อันนั้นนะผมจำชื่อไม่ได้เว้ยว่ามันคืออะไรอันนั้นจะดีกับยูมิมากๆนะแต่ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆก็ใส่เป็นอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับพลังเวทให้ยูมิแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราก็อัพให้ตัวของลีโอนาไปก่อนได้นะครับโดยที่จะเป็น power up เกี่ยวกับแท้งอะไรก็ได้เลย อะไรก็ได้จริงๆนะครับ comp นี้ก็ใส่ให้ 2 ตัวนี้นะ เพราะว่า 2 ตัวนี้ก็จะเป็นแท้งหลักกับ carry หลักแล้วนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมาสฮา3ดาวเมื่อไหร่เราก็สามารถย้าย power up จากตัวของยูมิมาให้มาสฮาแทนได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะสไตล์การเล่น comp นี้ก็คล้ายๆ comp ที่แล้วเลย fast 8นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่านะครับ comp ถัดมาก็จะเป็น comp ของเคซันเต้ Power Up All Out นั่นเองนะครับ โดยที่ comp นี้ก็สไตล์การเล่นเหมือน comp ที่ผ่านๆมาเลยนั่นเองนะ ก็คือเก็บเงินขึ้นเวล8 roll หาตัว4บาท2ดาวมาแบกนั่นเองนะครับ โดยที่ comp นี้จะค่อนข้างซีเรียสตัวของ Power Up นิดนึง นั่นก็คือใส่เป็น Augment ไม่ใช่เดี๋ยวต้องพูดว่า Power Up All Out ให้เคซันเต้นะครับ เราต้องหา Power Up All Out ให้เคซันเต้ให้ได้นะ ถ้าเกิดจะเล่น comp นี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มี power up all out ให้เคซันเต้มันจะไม่ค่อยเก่งนะ comp นี้นะครับ ก็ควรจะมีจริงๆ หาให้เจอให้ได้นะครับ แล้วก็อีก power up อันหนึ่งเราสามารถใส่ให้อากาลิไอให้กับอากาลิก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดไม่เจอก็สามารถใส่ให้จาวานแทนก็ได้ แต่อันนี้ผมใส่ไอเทมผิดนะเนี่ย จริงๆเราใส่แค่ชิ้นเดียวพอนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเราใส่เป็นเจาะเกาะเวทก็ได้นะครับ ผมใส่เป็นไอเทมผิด ไปใส่เป็นเออมไนท์สองอันทั้งนั้นแหละ <laughs> ต้องใส่ไปแบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดอากาลิ2ดาวก่อนก็ power up ให้อากาลิ ถ้าเกิดจาวาน2ดาวก่อนก็ power up ให้จาวานก็ได้นะครับ แต่ตัวหลักๆที่ยังผมบอกไปเลยนั่นก็คือเคซันเต้นั่นเอง ควรจะมีเป็น power up all out ให้ได้นะครับ ไม่งั้นคือบอร์ดนี้เล่นไม่ได้นะ มันจะอ่อนมากๆนะครับ ควรจะหาได้จริงๆ ก็พยายามหาให้เจอ ถ้าเกิดเจอก็โหดเลยบอร์ดนี้นะครับ ของเคซันเต้ก็จะเป็น 3 ชิ้นประมาณนี้เลยนะ เราจะไม่ออกเป็นดูดเลือดให้มันนะครับ แล้วเราก็เล่นเป็นพิเต้ carry ด้วยนะ ทั้งที่ตัวมันเขียนว่าเป็นAttack Tank นะครับ แต่จริงๆ มันเป็นตัว fighter ได้นะ เพราะว่า skill มันมี damage นะครับ แล้วบวกกับไอตัวของ Power Up All Out อีกพิเต้เลยกลายเป็นตัว carry ได้เลยนะ ก็ลองเอาเล่นกันดูนะครับ บอร์ดนี้สำคัญอย่างเดียวเลยคือหา Power Up All Out ให้เคสเต้ได้ให้ได้นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดนี้ก็เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่านะครับ comp ถัดมาก็จะเป็น comp เคล reroll นั่นเองนะครับ โดยที่ comp นี้เราจะเล่น reroll ตัว 1 บาท 2 ตัวด้วยกันนะนั่นก็คือแซกกับเคลนั่นเองนะครับ และที่ผมจะแนะนำอีกอย่างคือจะเล่น comp นี้ได้เราต้องมีเคลในช่วงต้นเกมค่อนข้างเยอะนะครับ บอร์ดเนี้ยจำเป็นอย่างมากเลยที่เราจะต้องขึ้นเวล9ให้ได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้น 9 ไม่ได้เคลมันจะอ่อนลงเยอะนะ แล้วบอร์ดนี้มันใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วยในการขึ้นเวลแล้วก็ roll ด้วยนะครับ บอร์ดนี้เลยค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดทำได้ก็มีโอกาส top 4 สูงมากๆนะครับ โดยที่เราจะ slow roll ช่วงเวล5นะครับ หาแซก3ดาวเคล3ดาวให้ได้นะครับ แล้วก็เติมเป็นตัว Juggernaut 6ให้ได้นั่นเองนะครับ โดยที่ Juggernaut จะเป็นตัวแทงให้เรานะ แล้วถ้าเกิด roll hit เคล3ดาวแซก3ดาว แล้วเราก็รีบขึ้นเวลมาเลยครับ ขึ้น 9 มาให้ได้ แล้วถ้าเกิดเงินเหลือจริงๆ เราก็สามารถหาลีซิน 2 ดาว บั้ม 2 ดาวมาช่วยแบกในช่วงท้ายเกมได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ power up ของเคลผมก็จะแนะนำเป็นหนึ่งอย่างนั่นคือ double strike ก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้ครับเกี่ยวกับ damage เวทหรือไม่ก็ตีเร็วก็ได้ และอีกชิ้นหนึ่งเราก็ใส่ให้ตัวของแซกนั่นเองนะครับ ใส่เป็นลาวทูก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นพวก power up เกี่ยวกับแท้งอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับ comp นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรยากยากอย่างเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ขึ้น 9 แค่นั้นเองครับ <laughs> ขึ้น 9 ไม่ได้มันมีโอกาสที่จะไม่ top 4 สูงอยู่นะ เพราะว่ามันต้อง roll 3 ดาว 2 ตัว แล้วก็ต้องขึ้น 9 ให้ได้ มันก็ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดทำได้คือแม่งเก่งมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ comp นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่าครับ comp ถัดมาก็จะเป็น comp จิน reroll นั่นเองนะครับ comp นี้ก็จะเป็น comp reroll ตัว 2 บาท แล้วก็จะ roll ในช่วงเวล 6 นั่นเองนะครับ slow roll ช่วงเวล 6 นะ หาจิน 3 ดาวให้ได้ แล้วก็ตัวของมนโด 3 ดาวให้ได้ที่เป็นแทงหลักของเรานั่นเอง ส่วนจินนี่เราใส่เป็นของแบบนี้เลยนะครับ ถึงจะเก่งที่สุดนะ จินมันจะแปลงความเร็วโจมตีนะครับ ให้กลายเป็น damage นะ เราใส่กุนโซไปคือจินแม่งได้ damage ท้ายเกมสเกลได้เร็วมากสเกลได้แรงมากๆนะครับ ต่อ1 fight นะ แล้วที่สงสัยว่าทำไมถึงใส่เป็น Guard Break หรือว่า Striker Flail มา เพราะว่าจินมันไม่สามารถไอ้นั่นได้นะครับ ไม่สามารถเป็น skill ได้เราไม่จำเป็นต้องใส่ IE ใช่ไหมคือจินมันเป็นการตีปกติล้วนๆเลยนะครับ ใส่ Striker Flail มาจะทำให้จินมันตีแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ใส่เป็น Death Blade ไปคือ boost damage ของกายภาพนั่นเองนะครับ ก็ใส่ของไปประมาณนี้เลยนะสำหรับจินนะครับ แล้วก็มนโดก็ใส่เป็นของแท้งมันส่วนเราขึ้นมาเป็นเวล9ได้แล้วก็หาเป็นวลัด2ดาวมาช่วยแบกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เจอวลัดจริงๆ ก็สามารถใส่เป็นตัว snipe ตัวอื่นมาก่อนก็ได้นะครับนะได้หมดเลยนะก็ใส่เป็นเคสลินมาก่อนก็ได้ครับ ถือให้ไอตัวของเคสลินถือของมาแล้วก็ขึ้นเวลมาหาวลัด2ดาวในช่วงเวล9นั่นเองนะบอร์ดนี้ก็ slow roll เวล6นะครับสำคัญคือจินกับมนโด3ดาวให้ได้แค่นี้เองครับ แล้วก็ power up ให้จินก็ใส่เป็นพวก damage หรือไม่ก็อะไรก็ได้ครับ มันคือ power up damage นั่นแหละใส่ให้จินนะ และอีกชิ้นหนึ่งก็ใส่ให้มนโดนั่นเอง จะเล่น comp นี้ก็หาจิน 3 ดาวให้ได้แล้วก็มนโด3ดาวให้ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดนี้นะ เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่านะครับ comp นี้ก็จะเป็น comp แก๊งแพง reroll นั่นเองนะครับ เราจะเล่นเป็นแก๊งแพง4 Mentor 3 Mighty Mech นะครับ โดยที่สำคัญหนึ่งอย่างสำหรับบอร์ดนี้เหมือนบอร์ดของเคซันเต้ที่ผมพูดไปตอนแรกเลยนะก็คือหาเป็น Augment ไม่ใช่เดี๋ยวพูดว่า power up Strategy Arm นะครับที่จะทำให้ถ้าเกิดเราฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ มันจะตีเพิ่มระยะ 1 ช่อง จะทำให้แก๊งแพงเรากลายเป็นตัวตีไกลได้นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันคือ power up อะไรเนาะก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ roll หาแก๊งแพงช่วงเวล 6 ให้ได้ 3 ดาวนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดมีเงินเยอะจริงๆ เรา roll ตอนเวล 6 ให้แก๊งแพง2ดาวก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยขึ้นมาเวล 7 slow roll ยาวๆเลยครับ จนหาแก๊งแพง3ดาว โยไอชื่ออะไรนะยาซึโอะ3ดาว แล้วก็โคโบโกะ3ดาวนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละ roll ยับยับตอนเวล7เลยครับหา 3 ดาว 3 ตัวนี้ให้ได้คือการันตีtop four แน่นอนนะ ส่วน item ก็สามารถทำให้แก๊งแพงเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าแก๊งแพงเรามันจะเป็นตัวตีไกลนั่นเองนะจาก power up นะครับ ก็ควรจะมีจริงๆไอ้ power up Steady Arm อันนั้นนะครับ แล้วก็ยาซูโอะนี่ก็ควรจะ 3 ดาวนะ มาช่วยแบกเราในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดเป็น 4 Mentor จะทำให้ skill ของยาซูโอะมันเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบอร์ดนี้นะ เป็นอีกหนึ่งบอร์ดที่ผมก็เล่นบ่อยอยู่เหมือนกันใน TFT นะครับมันค่อนข้างเก่งนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็เอามาให้ดูเป็น 6 comp ที่เอาไปไต่ rank ช่วงต้นซีซั่นวันแรกแบบนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ comp ที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้นะ ถ้าเกิดมี comp ไหนอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้เลยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน